สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาส่องคนรักเก่า How are you ค่ะ มาส่องคนรักเก่าที่เลิกกันไปแล้วซิว่า เราควรรอหรือเราควรพอเขาจะกลับมาไหมมีโอกาส return ของความสัมพันธ์ไหมเขาคิดถึงเราบ้างไหมเออเขารักเราจริง ๆ หรือเปล่า เออไปส่องเรียกว่าเขาสบายดีหรือเปล่าเขาไปมีคนใหม่แล้วหรือยัง เราควรรอหรือเราควรพอ นะจ๊ะหน้าไพ่นี้อาจจะเป็นของใครก็ได้ อย่าเอาการดูดวงนี้ ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้น มากันที่น้ำกรกฎมีนพิจิกค่ะ เรามาดูกันสิว่า ความรักของคุณที่ผ่านมาเป็นยังไงนะจ๊ะ โอ้เจ็ด ถ้วย โอ้เต้าอ้วนเอ้ยอ่ะอ่ะอ้วนจะถ้วยหมาม่าใช่ไหมลูก มีแขกไม่ได้รับเชิญนิดนึงนะคะนี่เขาอยากช่วย เขาวางไพ่ปั๊บวางผ้าปั๊บเขาก็จะมาช่วย เขาอยากช่วย อ่ะน้ำมาดูกันว่าความสัมพันธ์ของคุณ ความฝันที่วางไว้มันเป็นยังไงคะ มันถล่มทลายลงมาหมดเลยเหรอ มันมีความฝันร่วมกันอยู่ไหมหรือความฝันนั้น มันมีความเป็นจริงอยู่ได้ไม่ถึงกับที่เราฝัน The Tower ระวังด้วยนะคะ ระวังมันจบลงไปแล้วอ่ะ Tower มันจบแบบกระทันหันเขาเดินจากไปหรือคุณเดินจากเขามา The Devil แม่เจ้า อืม อ๋ออาจารย์รู้แล้วทำไมอาจารย์โดน โดนจับไอ้นี่หาว่าเป็นภาพโป๊เปลือย เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาใช้ระบบ YouTube เขาใช้ เอ ไอ จับเขาแยกแยะไม่ออกว่าเราเสนอภาพภาพเนี้ยภาพใบเนี้ยอย่างเงี้ยมีสองใบสามใบที่มันเป็นภาพ โป๊แต่มันเป็นโป๊แบบศิลปะเขาไม่เข้าใจ เอ ไอ ไม่เข้าใจ นะจ๊ะ เอ ไอ จะฉลาดกว่าคนได้ยังไง อ่ะมามาดูความสัมพันธ์ที่ผ่านมาของคุณสองคน ความสัมพันธ์นี้มันมีเด็ก มันมีเด็ก และมันมีความรู้สึกว่าใครบางคนในที่เนี้ย เจ้าชู้ด้วยแหละ อาจจะเป็นคุณหรืออาจจะเป็นเขาก็ได้ ความสัมพันธ์เป็นรักซ้อนด้วยแหละ มันมีความสัมพันธ์ที่ใครคนหนึ่งยังคงคาราคาซังกับรักครั้งเก่าอยู่นะจ๊ะ เขายังมีรักครั้งเก่า เขายังมีคนเก่าๆ หรือความสัมพันธ์ที่เลือกไม่ได้ มันดูแล้วมันมันดูยังมีทะเบียนสมรสอยู่เลยบางคนน่ะนะคะ อารมณ์เหมือนยังไม่ได้เลือก หรือว่าการต่อให้อยากจะเลือกต่อให้อยากจะเลิกยังไงก็ตามอ่ะ แต่เขายังมองความสัมพันธ์เก่าที่เป็นความสัมพันธ์ที่ถึงเขาจะมีปัญหากัน ไม่พอใจ ซึ่งกันและกันทะเลาะกันอยากเลิกซึ่งกันและกันแต่เขาเลิกได้ไหมอ่ะ มองดูเขาก็เลิกไม่ได้นะ เออ เราแค่ฝันลมๆแล้งๆหรือเปล่าคะเนี่ย เขาอาจจะบอกเราว่าเขาทะเลาะกันแต่เวลาเขาดีกันเขาบอกไหม เพราะว่าเขาสองคนมันมีความหลังครั้งครั้งเก่า ความผูกพัน ความหลังครั้งเก่า แล้วมีเด็กเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย อาจจะเป็นลูกบุตรหลานบริวารก็ได้นะคะ เออ อารมณ์ประมาณนี้ ความสัมพันธ์ที่ผ่านมาของคุณสองคนเนี่ย มันเป็นความรักหรือเปล่า มีความรักอยู่ แต่มันไม่ได้เป็นความรักที่มาจากรากฐานของความรักที่มั่นคงค่ะ มันเป็นรากฐานของความรักที่อาจจะเผลอใจ เห็นแล้วสวยดี เป็นภาพลวงตา เห็นแล้วอยากได้ อย่างเงี้ย มันเป็น มันเป็นความรู้สึกแบบนั้น มันไม่เรียกว่าความรักอะแต่เรียกว่าความลุ่มหลง เออ ความลุ่มหลงกับ กับรูปลักษณ์ภายนอก กับตำแหน่งหน้าที่ กับเงินทอง กับอะไรก็ได้ ความลุ่มหลง คนที่คุณไปดิวด้วยเขาอาจจะแบบสวยๆรวยมากอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ เออ เราก็อยากครอบครองเป็นเจ้าของหรือเปล่า เออ น้ำรู้สึกว่าคุณเองอ่ะอยากจะหลุดพ้นจากจากสิ่งนี้ อยากเดินออกมา เขาเทคุณหรือคุณเทเขาเนี่ย อืม มัน มันเกิดความรู้สึกถึงการเทกันอ่ะ อืม เขาเทคุณหรือคุณเทเขาไม่รู้ แต่มันเป็นการเทที่ ที่ กี่ครั้งแล้วอ่ะ กี่ครั้งแล้วที่เทกันไปอ่ะ ขอดูซิว่าทำไมเลิกกัน คนที่คุณดิวด้วยอาจจะเป็นครูบาอาจารย์ หรือเป็นคนที่ชอบให้ปรึกษาให้คำปรึกษากับคนอื่น เป็นแม่ของลูกใครสักคนก็ได้ เป็น The Empress เป็นคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานดี ชีวิตเขาดีดีอะไรอย่างเงี้ย เราก็อยากครอบครองหรือเปล่า ทำไมเลิกกันเหรอ เลิกกันเพราะว่ารู้แล้วว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันดูเหมือนอยู่ก็เจ็บไปก็เจ็บ มันดูพัฒนาไม่ได้จริงๆ มันดูครอบครอง ครอบครองที่เป็นของเราได้โดยเนื้อแท้มันไม่ได้อะ เออ เราไม่อาจครอบครองเขาได้อะ เออ ประมาณเนี้ย ประมาณเหมือนแบบ เขาไม่โสดไหม อืม อืม รู้อยู่แล้วว่าความสัมพันธ์ที่เราจะก้าวเดินเข้าไปตอนนั้นน่ะ มันรู้สถานะกันอยู่แล้วว่าเรา อยู่ในสถานะอะไร อือฮึ มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์เนี้ย มันพอมันพัฒนามาแล้วมันถึงทางตันหรือเปล่า มันถึงทางตัน มันเจอเงื่อนไข มันเจอปัญหา มันเจอสิ่งที่ ไม่มีวันเป็นไปได้หรือเปล่าคะ อืม เลิกกันเพราะว่าเขาอาจจะไม่เข้มแข็ง ที่จะตัดสินใจ เดินมา หรือพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณแบบยั่งยืนและถาวรเขาอาจจะมีเหตุผล อ่าเขาอาจจะบอกว่าเขามีเหตุผลนะในการที่เขาไม่เลือกในการที่เขาไม่ตัดสินใจอ่ะเขาอาจจะมีเหตุผล นะจ๊ะอารมณ์ประมาณนี้ เขาก็เลยหรือว่าเขาอาจจะมีเงื่อนไข เรารู้กันอยู่ตั้งแต่แรกแล้วในความสัมพันธ์ที่เขามีเงื่อนไขในความสัมพันธ์ตั้งแต่แรกแล้ว เออมันเป็นเงื่อนไขที่คุณรับได้ แต่พออยู่กันไปแล้วนานๆไปแล้วกลับรับกันไม่ได้ก็ก็มี ก็อยู่ในอารมณ์นั้นเหมือนกัน ตอนแรกบอกรับได้ไม่เป็นไรขอให้เธอมีใจขอให้เธออยู่ตรงนี้ ฉันรับได้ แต่พอ นานวันไป ความสัมพันธ์นี้ มันก็ ถึงทางตันอ่ะ อืม ถึง พอเวลาวันหนึ่งความสัมพันธ์มันเกิดถึงทางตันขึ้นมา นึกออกปะมันก็เลย มันก็เลยให้ความรู้สึกว่าเราไม่สามารถจะพัฒนาไปได้จริงๆ มันเป็นแค่คำหลอกลวงไหมหรือจริงๆบางทีมันมีเหตุผลของการคนเราบางทีอ่ะมันอยู่ในสังคมการอยู่ในสังคมอะไรก็ตามมันมีเหตุผล ของคนทุกคนน่ะแหละ ยิ่งใครไม่โสดด้วยแล้วเนี่ยยิ่งถ้าเขาไม่โสดแล้วตัวคุณเองไม่โสดเนี่ยเหตุผลมันเยอะแยะมากมาย เออ เอออาจจะมองถึง ความสัมพันธ์ที่คุณรู้อยู่แล้วแหละ จริงคุณรู้อยู่แต่แรกแล้วไหมล่ะ ว่าการเข้าไปคิดว่าจะผูกจิตผูกใจ ผูกความรู้สึกเขาได้หรอ มันคาดหวังไว้เยอะมากเกินไปไหม มันก็เลย เจอเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะคะ เออ มันเลิกกันเพราะว่ารู้แล้วว่าจริงๆแล้วต่อให้เราจะยืดเยื้อ ยาวนานต่อไปหรือเราจะยืดต่อไปในความสัมพันธ์เนี้ย มันก็ ไม่ได้ ส่งผลดีให้กับใครทั้งนั้นตัวคุณเองก็ทุกข์ตัวเขาเองก็ทุกข์เหมือนกันแล้วพอมันมีความทุกข์ที่ไม่สามารถที่จะ ที่มันคนเรามันอยู่ในความทุกข์มากเกินไปอ่ะ อยู่จนเสพติดความทุกข์ไปแล้วมั่งรู้สึกถึงความทุกข์ที่มีเมื่อไรมันจะเลือนลางหายไปนั่นแหละเหตุผลและการตัดสินใจของเรานั่นแหละค่ะสำคัญ บางทีผลของการกระทำนั้นๆน่ะเวลาเราตัดสินใจในเรื่องใดๆที่เราจะเข้าไป เหตุผลของการตัดสินใจเราจะได้รับมันเสมอ ไม่ว่าเราจะตัดสินใจถูกถ้ามันดีเราก็แฮปปี้แต่ถ้ามันไม่ดีสิ่งที่เราต้องรับผิดชอบคือผลของการตัดสินใจนั้นๆค่ะ เออตัดสินใจดีก็ดีไปตัดสินใจพลาดก็ก็รับไปเหมือนกันเช่นนั้นประมาณนั้นนะจ๊ะโอเคไหมอ่ะ ไปดูกันส่องคนรักเก่า How are you คนธาตุน้ำค่ะไปดูเขาว่าเลิกกันไปแล้วเขาเป็นไง เลิกกันไปแล้วชีวิตเขาเป็นไงคะเขาสบายดีไหม เขายังคิดถึงเราไหม เขายังอยากไปต่อกับเราไหม ความคิดของเขาที่มีต่อเรามันคืออะไร เขาเป็นยังไง เขามีอนาคตนะ เขามีอนาคตเขามีสังคมมากมายเขามี connection เขามีตังค์ เขามีอนาคตที่ดี เขา อาจจะมองถึงคนที่ค่อนข้างมีบารมีด้วยบางคนเป็นทหารตำรวจราชการ บางคนมีตังค์แต่อยากได้เรื่องของความรักความเติมเต็มบางคนงานเขาเยอะคนนี้เป็นคนฉลาดค่ะเป็นครูบาอาจารย์ได้ เป็นนักพูดนักเขียนนักปรัชญา เป็นคนที่ใช้ไอเดียในการทำงานได้ ชีวิตเขาเป็นไงเหรอ ชีวิตเขาเป็นคนที่มีความคิดมากอยู่นะหลายหลายอย่างแต่เขาก็เป็นคนค่อนข้างเอาแต่ใจอยู่เหมือนกันนะ บางทีเขาก็เอาแต่ใจเหมือนกันอารมณ์ของคนที่แบบว่า อ่าแรง แบบตัดสินใจรวดเร็วตัดสินใจพูดอะไรออกไปทำอะไรออกไปค่อนข้างจะมีความชัดเจนหรือแรงอยู่เหมือนกัน นะจ๊ะ อารมณ์เหมือน อืมเขาเรียกว่าอะไรอารมณ์เหมือนคนที่ <coughs> อารมณ์เหมือนคนที่แบบพอเวลาโมโหก็บอกรักเอ้ยพอเวลาโมโหก็บอกเลิกแต่พอเลิกกันไปจริงๆก็รักแหละ เออเขามีความผูกพันมีความรักให้กับคุณอยู่เขาอาจจะรอคุณไปง้อก็ได้เขาอาจจะมองคุณว่าตัวคุณเองนั้นน่ะไม่ได้รักเขาจริง อ่ารักฉันจริงต้องทนฉันได้สิรักฉันจริงก็ต้องปรับตัวเข้าหาฉันได้สิถ้ารักฉันจริงก็ต้องไม่ทิ้งฉันไปสิ เธอแคร์ฉันเท่าไหร่ เธอมีความรักให้ฉันบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะรอคอยคุณอยู่มันอาจจะเป็นการบอกเลิกที่ประชดประชันก็ได้นะ เป็น เป็นการงอนเพื่อให้อีกฝ่ายได้ง้อไม่อยากจะบอกเลิกจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเอออย่างงี้ก็ได้นะ เขาอาจจะไม่ได้อยากบอกเลิกหรอกนะจ๊ะแต่ว่าอาจจะเป็นการแบบเอองอนดูซิว่าคุณจะมีความเขาอาจจะทดสอบคุณน่ะว่าคุณน่ะจะมีความพยายามมากแค่ไหนในการง้องอนเขามีค่าแค่ไหน เออถ้ามันมีค่าเยอะเงี้ยเขาก็อาจจะมองว่าเออถ้าฉันมีค่าเธอก็ต้อง เธอก็ต้อง อยากรักษาฉันไว้สิอะไรอย่างนี้เปล่า นะจ๊ะอ่ะเขาคิดยังไงเกี่ยวกับตัวคุณนะตอนนี้ ความรู้สึกนึกคิดที่เขามีต่อคุณนะตอนนี้เป็นยังไง อืม ความรู้สึกนึกคิดที่เขามีต่อคุณนะตอนนี้ เขาหวังว่าคุณจะกลับไปง้อ ความรู้สึกของเขาเนี่ย จริงๆบางทีอาจจะมาจากแรงหึงหวงนะ อาจจะมาจากความคุณอาจจะเป็นคนที่ชอบควบคุมไหม <coughs> โอ้ขอโทษค่ะ คุณอาจจะเป็นคนที่ชอบควบคุมเกินไป ไปไหนต้องรายงานไปไหนต้องบอกคอยสั่งคอยบอกคอยเป็น โอ้โหควบคุมซะทุกอย่างซะทุกเรื่องจนอีกฝ่ายอาจจะรู้สึกอึดอัดจนกระดิกตัวไม่ได้ก็ได้ รู้สึกอึดอัดไปหมดเลยเนี่ยรู้สึกอึดอัดมากๆเลยเนี่ยเออ อารมณ์ประมาณอย่างนั้นหรือเปล่า จนทำให้เขารู้สึกว่ามันอึดอัดอะ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณอะเขาก็เจ็บนะอีตอนที่ห่างกันเนี่ย <coughs> มันเหมือนกับ มันเหมือนกับที่เขาคิดไว้อะ กับตัวเราอะ <coughs> โอ้ขออภัยอะ <coughs> ขออาจารย์ดื่มน้ำหน่อย มันเหมือนเขาอะ หวังความสัมพันธ์นี้ไว้มากอะมันหวังว่าจะมาเติมเต็มซึ่งกันและกันอะ มันหวังว่ามันจะมีความสุขซึ่งกันและกันอะแต่มันไม่มีอะอ่านั่นแหละ เขารักคุณไหม รักไหม เขารักครอบครัวเขานะถ้าเขามีครอบครัวนะ ไพ่สลับกันได้นะอาจจะเป็นคุณก็ได้ เขารักคุณไหมก็มีแต่มันไม่มากพอค่ะใช่ ก็มีความรักนะมีอยู่แต่มันไม่มากพอกับสิ่งที่เขามีอยู่ในตอนนั้น เขาอาจจะเป็น อะไรอะ เป็นคนที่ยังไม่ได้ตัดขาดจากสถานะเก่า เขายังมีคนรักเก่า มีทะเบียนสมรสเป็นแม่ของลูกเป็นพ่อของลูกก็ได้ แต่ความรักแต่ถ้าถามว่าถ้าให้เขาเลือกนะเขาก็เลือกครอบครัวเขาอยู่วันยังค่ำ ครอบครัวเขาคือเป็นหนึ่งอะ เออเราจะไปแทนที่หรือจะคิดว่าให้เขาตัดสินใจเลือกเราแล้วทำอะไรเพื่อเรามันไม่ได้อะ ดูแล้วมันไม่ใช่อะนะจ๊ะ ใช่เป็นแบบนั้นจริงๆนะอืม อ่ะ ความสัมพันธ์นี้หมดบุญหมดวาสนากันหรือยัง เราจะกลับมาร่วมเริ่มต้นกันใหม่ได้ไหม หมดบุญหมดวาสนามันจะจบจากกันไปจริงๆหรือเปล่า ไม่หรอกเดี๋ยวก็ได้กลับมาค่ะจริง แค่เป็นการห่างกันเพื่อให้ฝ่ายได้ไปคิดอาจจะเป็นการห่างกันเพื่อให้ฝ่ายได้ตรึกตรองอาจจะเป็นการห่างกันเพื่อให้รู้ เพราะว่าบางคนทำงานร่วมกันอยู่นะ เออ บางคนทำงานร่วมกันอยู่ บางคน เอ่อเขาเรียกว่าเป็นเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมรุ่น เพื่อนร่วมเรียน เพื่อนร่วมงานเจ้านายลูกน้องได้ทั้งนั้น เอ่อ สุดท้ายแล้วน่ะมันแค่เป็นการประชดประชันไหม สุดท้ายแล้วมันอาจจะเป็นการ เป็นการบอกว่าสุดท้ายแล้วเราสองคนก็ ยังจะสามารถ จะไปด้วยกันได้นั่นแหละ สุดท้ายแล้วความสัมพันธ์ที่เราคิดว่า เราสองคนยังจะ เขาเรียกว่า ยังจะพัฒนาไปได้ต่อให้ทะเลาะกันกี่ครั้งต่อให้ทะเลาะกันกี่หน มันก็ยังต้องกลับมาอยู่ที่เดิมอ่ะ มันเป็นการงอนกันหรือเปล่าอืมกลับมาเราจะเป็นไง กลับมาแล้วจะเป็นไง มันไม่ไว้ใจกัน มันมีคนโกหกตรงนี้ กลับมาแล้วจะเป็นยังไง กลับมาแล้วก็มีความสุขแหละแต่ว่าเรื่องบางเรื่องมันก็ไม่ได้สบายใจใช่มันก็ต้องทนอยู่กันไปแบบนั้นแหละ มันเหมือนการสถานการณ์บางสถานการณ์ของเขาหรือคุณเองเนี่ยมันมีอะไรที่ ไม่สามารถแก้ไขได้อะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้มันมีเหตุผลของการที่เปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้เลย เออนั่นแหละเพราะฉะนั้นก็ กลับมาแล้วก็คงเหมือนเดิม กลับมาแล้วก็อยู่ในอารมณ์เดิมๆกลับมาแล้วก็เป็นเหมือนเดิม อืม อืมควรรอไหม เดี๋ยวก็มารอได้ค่ะ เดี๋ยวก็มาแค่ห่างกันสักพักเองใช่ แค่ห่างกัน นี่ไง The Lover เห็นไหมบอกแล้ว แค่ห่างกัน ยังไงเสียบก็ไม่ได้ไปไหนหรอกความสัมพันธ์เนี้ย ยังอยู่ตรงนี้ ยังไปไปกลับกลับ ยังคงเป็นอารมณ์ของคนที่ อืม เขาเรียกว่ามันเป็นอารมณ์ของคนที่ ยังไม่ได้ตัดขาดกันจริงๆไม่ได้คิดจะเลิกกันจริงๆหรือต่อให้คิดจะเลิกกันจริงๆความตั้งใจที่มี มันก็ไม่มีอ่ะ ความตั้งใจที่มีมันก็ไม่ได้มีอ่ะเข้าใจปะ เออมันเหมือนแบบ <coughs> เอ้ยขอโทษ <coughs> อืม <coughs> ขออภัยค่ะอืมอะไรเข้าขออาจารย์ไม่รู้เมื่อกี้ มันไม่ขาดจากกันหรอกวันยังมีเขาเรียกมีกรรมมีบุญมีวาสนา รอได้ถ้าจะรอแต่บอกก่อนว่าไอ้การกลับมาปัญหาที่มันยังคงอยู่มาคือปัญหาแค่นั้นเองอืมอ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ